จะต้องมีแมสอ,อกกลางอ,อกบนทุกส่วนก่อนเดี๋ยวมันดันออกไปเองอย่างที่บอกไปผมเองก็่อนข้างมันไม่ได้ดันออกมาเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์แต่ผมก็ทำอ,อกตัวเองให้เป็นไปตามจ e เนติกที่มันถูกสร้างมาทําในให้ดีสุดในเวอร์ชันของเราสวัสดีครับันนี้นะครับเราจะมาฝึกกล้ามเนื้ออกกันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด5ท่าเป็นท่าที่ผมฝึกเป็นประจำนะครับถือว่าได้ครบทุกม,มัดเลย อกด้านบนอกตรงกลางอกด้านล่างด้านข้างนะครับอยากให้ลองโปรแกรมนี้ไปใช้กันดูนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะบอกเทคนิคในแต่ละท่าอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเวลาฝึกยังไงฝึกให้โดนให้กล้ามเนื้ออกทํางานใครที่อกไม่ค่อยพัฒนานะครับอาจจะเป็นฟอร์มเรายังไม่ดีมากขพอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้กันไปในแต่ละท่าเลยนะครับท่าแรกท่าเบนช์เพรสครับท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับใครที่เบนช์เพรสไม่เป็นนะครับท่านี้ยังไงก็ต้องฝึกเดี๋ยวมาดูฟอร์มกันนั่นเองครับ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะครับท่าแรกวอร์มอัพเสมอแต่ท่าต่อไปผมมองว่าไม่ต้องวอร์มอากแล้วนะครับเพราะว่าท่าแรกเป็นการวอร์มข้อต่อวอร์มความพร้อมต่างๆครับก็ค่อยไต่น้ําหนักขึ้นไปนะครับเริ่มจากบาป์เปล่า20กิโลแล้วค่อยไต่ขึ้นไปข้างละ50กิโลเกิโลแล้วค่อยเป็น100กิโลตามเป้าหมายที่เราวางไว้ในเซตแรกนะครับสำหรับท่านี้เวลาสุดยังไงสุดให้โดนเนี่ยคุณจะต้องใช้ไม้มาโซ่คอนเนคชั่นเหมือนกันใช้ข้อ2อนะครับดันเข้ามาหาลำตัวในระหว่างที่คุณดันการที่คุณเบน,เเน,นเามา์ แบบนี้มันจะไปโดนไหลนะเพราะฉะนั้นจําเป็นมากๆที่คุณจะต้องลดข้อศอกของตัวเองลงให้เฉียงประมาณสี่าองศาหลังจากนั้นนะครับเวลาคุณลงบาร์มันจะแตะอยูป่ประมาณราวนมของคุณพอดีตรงนี้จะตั้งฉากกันนะครับมันจะไม่กว้างเกินไปกว้างเมื่อไหร่ปุ๊บไปเข้าไหล,หลจากนั้นจังหวะที่คุณดันนะครับให้คุณรู้สึกว่าคุณดันขึ้นมาโดยใช้ข้อศอกของคุณเนี่ยบีบเข้ามานะครับไม่ใช่ดันอย่างเดียวถ้าดันอย่างเงี้ยมันไปโดนไหลหมดนะครับจุดจบของเบนเพสมันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับพอลงปุ๊บ ดันสองเข้ามาแล้วเก่งกล้ามเนื้อน,นั่นเองใช้แค่ตรงนี้นะครับช่วงล่างช่วงบนอะไรเงี้ยล็อกให้มันคงแค่นั้นพอเดี๋ยวมาดูฟอร์มกันนะโอเบพอค่อค่อย เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับเมกี้อาจจะได้12ครั้งพอเราเพิ่มน้ำหนักเราจะเล่นได้น้อยลงอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับอาจจะเหลือสัก10ครั้ง8ครั้ง6ครั้งแต่ช่วงจํานวนที่ดีอยู่ประมาณ6 1ถึงสิบองนนะครับเอวที่ต้องไปนี่นคือไม่ควรไม่ควร โอ้แซวแต่จริงๆสะโพกกดให้ติดกับเบาะไว้ทุกส่วนล็อกให้มั่นคงนะครับการที่เรายกสะโพกม,มาบางทีไปใช้หลังบ้างเมื่อกี้ฟอร์มเล่นให้ดูคือเป็นฟอร์มที่ผิดพลาดจะได้ไมไ่ไปเอาไปทำตามเป็นบ่อยเหมือนกันเวลายกหนักๆเนี่ยมันพยายามจะใช้กล้ามหลายส่วเข้ามาช่วยแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเราควรจะล็อกทุกอย่างให้มั่นคงนั่นเองนะครับเซตสุดท้ายเซตนี้จะต้องมีคนเซฟเพราะผมจะเล่นหนักนะครับเพราะฉะนั้นการมีคนเซฟมันก็สร้างความปลอดภัยให้เราโดยเฉพาะท่านี้อย่าเล่นหนักถ้าไม่มีคนเซฟนะครับมันทับคอได้อันตราายมๆนนนะคครับี้ เสื้อสวยมากๆนี่เลยค่าใครอยากบุญๆนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ390เบาทเอาลืมแนะนําตัวเพื่อนเลยครับวันนี้ปงนะครับเป็นเทรนเนอร์ของที่นี่เขาจะมาเซฟผมในเซฟสุดท้ายนั่นเองนะครับก็วิธีการเซฟเหมือนที่ปงจับเลยนะครับจับให้มั่นคงจังหวะที่เราเซฟเซฟเฉพาะตอนที่คนเล่นออกแรงตอนต้านไม่ต้องเหมือนที่ปงจับเมื่อกี้เลยนะครับพยายามให้คนเล่นเนี่ย หอ,อกแรงให้เต็มที่ก่อนพอไม่ไหวฟงก็ช่วยดันหน้า <ละ S 1> ที่คนเตปอะเราไม่ใช่เราคนเล่นเองอะพยายามแค่ออกเลยแค่นิดนึงอะสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะอย่าง่นั้นะแค่นั้นพอไม่งั้นนี่คนเตปด้กล้ามเออนี่คือบางทีผมเล่นแล้วเนะี่ยรู้สึกว่าแบบอกมันไม่เต็มอะมันไม่เป็นทรงอะเห็นคีอื่นเขาแบบลูกเป็นลูกเลยนะอ,อ,อันนี้หนึ่งเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยบางคนถ้าเห็นอกฝรั่ง คนจีเนติกดีๆจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยผมว่านแบบนั้นสวยแบบมันจะเรียบเป็นแผ่นนี้เหมือนเท่ากันอะ่ะอย่างที่2คือกล้ามเนื้อยังไม่มากพอเหมือนถ้าตีเล่นไปเรื่อยๆอก็มีอกที่ใหญ่ได้แบบผมเมื่อก่อนนะผมก็ไม่ค่อยได้มีกล้ามเหมือนกันใช่ไหมมันก็สามารถทําให้ออกมาเป็นลูกได้นะครับเราต้องมีกล้ามเนื้อก่อนส่วนคําว่าอกไม่เต็มอกไม่บานออกเราต้องมีกล้ามเนื้อมากพอก่อน มันจะดันออกไปข้างข้างเองทําให้อกเราดูเป็นก้อนมากขึ้นมือใหม่ที่เพิ่งเล่นแรกๆอะ่ะบางคนอกมันจะขึ้นมาแบบไม่ได้ตามทรงที่เราต้องการแต่อย่าเพิ่งไปถอดใจว่าเฮ้ยเราจรินติติไม่ดีฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันใหญ่เองมันดันไปเองเดี๋ยวเดียวชิ๊ท่าเมื่อกี้ที่เล่นไปเป็นอกบนก็ปรับเบาะสามสีพงษาอย่าไปปรับสูงเกินเข้าไหล่ที่สําคัญท่านี้ แอนอกทุกช่วงในการฝึกนะครับปีบสะบักแอนอกเวลาดันเนี่ยลายคนเลยนะจะเป็นอย่างนี้ทำดีอย่างนี้หลังทํางานแอนอกเชิดรับไว้เลยเกร็งต้านปั๊มเข้าไปใช้ซอกหนีบเข้ามาอ,อกบนจะทํางานก็ต่อเมื่อเราจะต้องงัดขึ้นมาเหมือนถ้าเมื่อกี้กินคายมันจะดันเข้าไปมันจะเข้าอกด้านบนอ,อกกลางจะเป็นมุมนี้เบนเพดเห็นไหมครับมันจะเข้าข้างในอ,อกล่าง กดลงมาล่างนะครับเพราะฉะนั้นการฝึอกอกให้ได้ครบทุกมัดอันนี้มีผลเหมือนกันทําให้อ,อกเต็มก็ต้องฝึกให้ครบทุกมุมนั่นเองนะครับมีนี้มีนี้มีนี้อกจะได้ออกมาสวยตีเนื้อตีอื่นใดจะต้องมีแมสก่อนมีแมสก์ถึงมันดันออกไปเองนโควิดโควิด <COVID. S 2> ใช่ครับโคนละแมสกกันคือไซส์ขนาดมันต้องได้ก่อน หมือนอกล่างเนี้ยบางคนเฮ้ยอกล่างไม่ตัดเลยก็ไปนเน้นแต่อกล่างจริงๆไม่ใช่อีกมุมหนึ่งคือเราจะต้องมีแมสอ,อกกลางอ,อกบนทุกส่วนก่อนเดี๋ยวมันดันออกไปเองอย่างที่บอกไปผมเองก็ด่อนข้างมันไม่ได้ดันออกมาเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์แต่ผมก็ทําอ,อกตัวเองให้เป็นไปตามจีเนติกที่มันถูกสร้างมาทําในให้ดีสุดในเวอร์ชั่นของเราเวอร์ชั่นของเราก็อันนี้ไม่รูปเดิม มันต่างกับไอที่เราเล่นเมื่อกี้ยังไงมันต้องมีคนเซฟตไหมเดี๋ยวว่าเซฟยังไงเวลาคนเซฟเนี่ยก็จะเซฟตรงนี้ก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วแกนตัวบาเนี่ยมันก็เท่ากันเหมือนเดิมจะจับตรงนี้ก็ได้จับตรงนี้ก็ได้แล้วแต่คนสะดวกมีคนเซฟมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่เครื่องนี้ข้อดีมันคือเป็นตัวซัพพอร์ตให้เราสมมติถ้าเราไม่ไหวเนี่ยไอตัวซัพพอร์ตตรงเนี้ยมันจะบล็อกเราไม่ให้บาทับเราเหมาะสําหรับมือใหม่มากถ้าเล่นคนเดียวแล้วไม่รู้ว่าแรงตัวเองจะหมดเมื่อไหร่มือใหม่ก็อาจจะเป็นเล่นอย่แงงา้มมันตกจชวด เห็นไหมคือมันมีตัวซัพพอร์ตอยู่ปีทำหน้างงเลยไม่เคยเห็นใช่ไหมมันหยุดได้ไงวะอะไรเออเราไม่ไหวเราก็จะออกมาก็ได้นะครับแต่จะเล่นต่อก็ได้อันนี้แล้วแต่เราก็จะปลอดภัยสำหรับมือใหม่มาผมเตะสุดท้ายแล้วนะครับดูว่าได้กี่ครั้งโอเคท่านี้เหมือนกันอย่าไปยกสะโพกนะคนดันๆอยู่แล้วเป็นยาง สังเกตดูเพราะตัวเราเป็นี้เกิดอ,อะไรขึ้น มันจะเหมือนแฟลตเบน c ์เ r e สเลยนะครับกล้ามเนื้อมันจะเปลี่ยนแทนที่จะไปโดนอกวนเนี่ยมันจะเข้าโค้กลางทันทีฝึกมัดไหนก็ให้โดนมัดนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ตามท่าอยากให้คอมเมนต์กันว่าอะไเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแพลนอยากจะทำหลายอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มีแพลนจะไปโคลชาแนลกับหลายๆคนที่ออกกำลังกายนะครับคนที่มีเรื่องของเวทเทรนนิ่งการคาร์ดิโอหรือว่าเล่นกีฬาต่างๆนักกีฬาเขาซ้อมกันยังไงนะครับเช่นนักบอลน,นักบาสเนี่ยเขามีโปรแกรมฝึกเวทเทรนนิ่งยังไงบ้างผมก็อยากจะไปเอาความรู้มาแชร์เพื่อนๆในชองขผมเพราะว่าแต่ละคนเเนีีี่่ยามมโปรรแกกทฝึ ากเหมือนตัวผมเองเนี่ยผมก็มีตารางที่ผมฝึกตามโปรแกรมของโค้ดผมนะครับนี่เลยพี่หนึ่งวลกรนะครับเป็นโค้ดที่ให้ความรู้ผมนะครับฝึกฟอร์มให้โดนมากๆเหมือนก,ก,กันนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาอย่าผมโค้ดชแนลอะไรกับใครนี่แต่กล้องใหม่ไม่ใหม่แล้วเก่าแล้วนะครับชแนลเกี่ยวกับการฟรีรันนิ่งวิ่งกระโดดตีลังกาอะไรเงี้ยใครที่อยากจะฝึกแนวนี้ก็ลองไปกดตามชแนลขอผมแปะลิงก์ไว้ให้น,นั่นเองนะครับถ้าต่อไปนะครับท่านที่สามวันนี้จะเป็นแมชชีนเชสฟลายจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้ออ,อกทั้งใบเลยเช่นเดียวกันนะ วิธีการฝึกทำยังไงให้ฟอร์มแม่นแล้วก็โดนก้าเนื้อไม้สุดคือการดันข้อสอบข้อหาลําตัวกันมุมฟลายเนี่ยเป็นการกางข้อสอบคิดว่าเรากําลังกอดต้นไม้ต้นใหญ่อยู่จะเป็นอย่างนี้ซึ่งมือใหม่เวลาฟลายนะครับเขาจะมาแบบนี้อกมันไม่ได้บีบนะครับอกไม่ได้เกรงเพราะฉะนั้นถ้าอกเกรงเราต้อง ดันข้อศอกเข้ามาให้อยู่ระดับประมาณนี้ส่วนข้อมือข้อศอกเนี่ยระดับที่ดีตดมันใจอยู่ประมาณลิ้นปี่ของเรา้าที่เรายกมากเกินมุมนี้นี่ไม่โดนแน่นอนไปโดนไหล่หน้าหมดนะครับหรือว่าต่ําเกินก็ไม่โดนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอยู่ประมาณนี้กําลังดีเฉียงี45องศามุมจะคล้ายๆกับเบนเทสเบนเทสเป็นอย่างนี้ไปเลยเป็น,นี้่างกันนะครับซึงคุณจะฝึกดัมเบลก็ได้ฝึกเคเบิลก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมเลือกฝึกกับเครื่องชินเดี๋ยวผมทําให้ดูว่า ที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับทุกช่วงลลอะให้มันคงนะครับกำข้อมือเช่นเดียวกันคือพยายามอย่าเป็นแบบนี้แล้วเล่นแบบนี้นะครับข้อมือเจ็บทันทีเพราะฉะนั้นต้องเกรงสู้กับมันไว้อยู่ในโพสิชันที่มันเป็นแบบนี้นะครับกำให้มันคงแอนหน้าอ,อกขึ้นทุกช่วงในการฝึกปีกข้อศอกเข้ามานะครับอย่าไปแบบนี้ไม่เอานะครับไม่ว่าจะเป็นดัมเบลอะไรก็ตามศอกตึงนะครับจะไม่ตรงขนาดนี้งอไว้เล็กน้อยงอเท่านี้ใช่ไหมลงไปก็เท่านี้เท่ากันทุกช่วงฝึกน,นะครับแอน,นอ,อกขึ้น เก่งเปิดออกกว้างให้รู้สึกว่าอกยืดสุดแล้วกลับเข้ามากว้างเกินก็ไม่ได้นะครับมันไปเข้ากล้ามเนื้อส่วนอื่นเพราะฉะนั้นกลางให้รู้สึกว่าอกมันยืดกำลังดีอย่าลงเยอะเกินลงเยอะเกินเมื่อไหร่ปุ๊บอกมันยืดทํางานสุดแล้วองลึกกว่านี้ไหล่มันจะทํางานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ประมาณช่วงลาตัวประมาณนี้นะครับเข้ามาเก่งกล้ามเนื้อ บางคนที่ถามมาอยากได้โปรแกรมฟูลบอดี้นะครับสุดท้ายแล้วถ้าคุณอยากเห็นผลได้มากที่สุดมันควรจะเป็นสปิดเวิร์กอัลนะครับควรจะแบ่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนไปมันจะพัฒนาได้ดีกว่าโดยเฉพาะผู้ชายนะครับผู้ชายเนี่ยเวลาเราเล่นอกแล้วคุณไปเล่นหลังเล่นขาเนี่ยมันมัดใหญ่ทั้งนั้นมันเหนื่อยจนเกินไปแล้ววันต่อไปคุณจะเล่นอะไรเพราะกล้ามเนื้อมันต้องการพักนะครับการเล่นบอดี้เวทอะไรพวกนี้แนะนําถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ดีที่สุดคุณจะต้องเล่นเวทเทนนี่แล้วแบ่ง เป็นโปรแกรมไปก็เข้าใจนะถามมาแบบอยากใช้บอดี้เวทก็อาจจะฝึกตัวเองที่บ้านคาริโอที่บ้านไปก่อนนะครับในช่วงนี้หลังจากพี่คุณเริ่มมีความมั่นใจฟอร์มเริ่มได้หรือว่ามีความพร้อมที่จะออกกำลังกายเต็มที่อยากให้สมัครฟิตเนสแล้วก็มาเล่นอุปกรณ์เพราะเครื่องทุกที่นะครับเขาก็จะมีไว้สําหรับฝึกเวทโดยตรงเลยมันเล่นง่ายกว่าแล้วก็มีอุปกรณ์ให้เราเลือกหลากหลายนั่นเองครับเวอร์เอาท์ขับโใครขอใด้วยเวอร์เอาท์ขับไทยแลนด์ใครอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแจมกันได้นะครับมีสาขาในเมืองแล้วก็ กมารานครับแต่ในอนาคตอาจจะเจอกันที่บังคลกบังคอกบวมขึ้นหาอห้ช่วงนี้กินม,นมาม่านะครับไปสองห่อสองวันติดจริงๆไม่ค่อยกินกินแต่อาหารคลีนนะครับถ้าวันไหนที่รู้สึกตัวเองบวมจริงๆอาจจะไม่ใช่เพราะเราอ้วนก็ได้ตวัโตวโซเดียมดีกว่าพวกเกลือพวกของชูรสพวกนี้มันทําให้พอเรากินเข้าไปวันต่อไปเราจะบวมเพราะฉะนั้นใครที่มีถ่ายงานหรือว่างานแต่งงานนู่นนี่นั่นก็พยายามอย่าก,กินโซเดียมคืนก่อนหน้านั้นนะครับพยายามลดเค็ม ให้น้อยที่สุดการที่กินเค็มเข้าไปปุ๊บเนี่ยสภาพมันก็จะมันดูบวมๆอะโอเคถ้าต่อไปมาต่อกันลืมเลยพูดเรื่องอะไร <S <S เราเชส,ชสดิฟนะครับท่าที่สี่ของเราในวันนี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้ออกช่วงล่างนั่นเองนะครับการฝึกเคเบิลเนี่ยแรงต้านมันจะคงที่ฝึกแล้วโฟกัสง่ายบางคนไปเล่นบอดี้เวทดิฟหรือว่าเป็นทวงเวทดิฟอย่างเงี้ยมันโฟกัสไม่ได้ตัวผมเองก็ฝึกแล้วไม่ค่อยโดนเท่ากับตัวเคเบิลนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากฝึกแล้วโดนก็ให้ฝึกตัวนี้มาดูฟอร์มกันอันนี้ผมจะนั่งเล่นนะครับคือคุกเข่า งสองมากดลงมาการที่ผมทําแบบนี้มันจะมั่นคงกว่าการยืนนี่แล้วแต่ความชอบเลยเกรงกล้ามเนื้อนะครับยืดสุดอย่าไปยกมากเกินกดป่าไว้ทุกช่วงในการฝึกกดลงมาเกรงนะครับศอกนี่ตึงตลอดอยา่าแบบนี้ไม่เอานะครับแบบนี้แปลว่าเราต้องลดน้ําหนักลงหน่อยศอกต้องเกือบตึงประมาณนี้ขึ้นสุดปั๊บเกรง โอเคก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผมจะเป็นเอาไปใช้ในท่าเชฟซินิเชอร์หรือท่าสุดท้ายของการฝึกกล้ามเนื้อเป็นลูกเลยครับอะไรเป็นลูกแขนครับเป็นลูกเจ้าเป็นลูกเหรอนี่ดูโพดนี่โพดพอกายโพดโมเดลก็นี่ นี่คือจริงเก่งมากเลยนะแล้วก็ยิ้มความยากของบนเวทีเวลาแข่งคือคุณจะต้องเก่งทุกส่วนแล้วหน้าคุณจะต้องยิ้มเบิกบานเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เก่งเลยถ้าผมรู้สึกว่าแรงผมเหลือผมก็จะมาวิดพื้<ส>นนะครับการวิดพื้นเนี่ยฝึกกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนั่นเองการวิดพื้นดีมีหลายมุมมีหลายรูปแบบมากแต่มุมที่ดีสุดในการสร้างกล้ามเนื้ออกที่คุณสามารถทําได้ที่บ้านนะครับเป็นการวางข้อศอกเหมือนที่ผมพยายามพูดไปไม่ว่าคุณจะเป็นเพสนะครับคุณจะวิดพื้นเนี่ยมุมม,มันจะเหม เวลาขึ้นมานะครับใช้ข้อศอกบีบเข้ามาแล้วเกรงกล้ามเนื้ออกถ้าคุณดันอย่างเดียวพิดพื้นแล้วคุณไม่เก่งกล้ามเนื้อต่างกับเกรงคือเห็นไหมฮะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการวิดพื้นไม่ใช่การดันพื้นมันคือการเก่งกล้ามเนื้อให้โดนนั่นเองนะครับก็วิดพื้นส่วนใหญ่ผมอยากให้โดนกล้ามเนื้ออกเพราะว่าผมมองว่ากล้ามเนื้อแขนหรืออะไรพวกนี้เวลาเล่นหลังแขนเล่นอกเล่นไหล่เนี่ยมันไปโดนหลังแขนด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิดพื้นยังไงอยากให้ได้ออกจะได้ออกมาดูเต็ม ดูสวยนั่นเองนะครับมาดูฟอร์มที่ผมใช้ฝึกเลยสําหรับท่าวิดพื้นนะครับให้คุณวางมือให้อยู่กว้างกว่าช่วงหัวไหล่เล็กน้อยนะครับการวางมือกั่ไปวางกว้างเกินไปหรือวางแคบเกินไปนะครับอย่างที่บอกเราจะฝึกให้โดนกล้ามในอกนั่นเองนอกจากนั้นนะครับผักตัวมันด้นานเล็กน้อยจะไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่นะครับนี่คือระดับเดียวหัวไหล่ พักมันาหน้าเล็กน้อยนะครับข้อมือเรามันจะอยู่ประมาณลิ้นตีหลังจากนั้นนะครับกลางนิ้วเลยกลางนิ้วมีผลนะครับอย่าไปทาแบบนี้บางทีเจ็บข้อมือกลางนิ้วมันจะมั่นคงกว่านั่นเองนะครับทำตัวเองให้เหมือนเป็นไม้กระดานนะครับเกรงกล้าเนื้อก้นอย่าแอนหลังแบบนี้นะครับนี่คือแอนก้นนี่คือคำหยุก้นทาหยุก้นเข้าไปนี่มันจะเป็นไม้กระดานหลังจากนั้นพับตัวลงมาซึ๊บนะครับแล้วก็ใช้ข้อศอกของตัวเองดันขึ้นมาพร้อมกับสควีสกล้ามเนื้อชา้าๆ,ๆนะครับอย่าดันอย่างเดียวแบบนี้ที่พื้นอย ได้แต่ได้น้อยถ้าอยากให้ได้เต็มรูปแบบก็คือปุ๊บขึ้นมาแล้วเก่งกล้ามเนื้อนั่งถ้าใครวิ่ไม่ไหววางเข่าแล้วก็ดันพื้นเอานะครับ200ครั้งนี่คือเซตไะยี่บครั้งก็ได้นะครับทำไปเลย10เซตรับรองว่าเห็นผลแน่นอนนี้ผมก็จะปั๊มจนหมดแรงเเก่งกล้ามเนื้อข้อผิดพลาดคือบางทีจนสะโพกลงก็ฝึกจนหมดแรงจะ5เซตก็ได้10เซตก็ได้ เวลากลับบ้านเนี่ยจะต้องหมดนะครับอย่าเหลือแรงมาฟิตเนสก็คือต้องใส่ให้หมดที่ฟินเนสนะครับขับรถกลับยังไงครับไม่มีอะไรเนื้อนี้ฝากถึงน้องๆหน่อยไหมครับแบบช่วงนี้ยิมเพิ่งมาเปิดหลังโควิดก็ปิดประมาณ2เดือนเข้าใจนะครับกลับมาแรกๆไม่ค่อยได้ฟิลเท่าไหร่เหมือนต้องมานั่งนับหนึ่งกันใหม่หมดนะครับแต่ ผมมองว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายสักเดือน2เดือนแล้วคุณกลับมาเล่นใหม่เนี่ยน่าจะไม่เกินเดือน2อาทิตย์สอาทิตย์สุดท้ายมันจะกลับมาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอยากให้เต็มที่กับมันหน่อยในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเรียกพลังกลับมายากหน่อยแต่ถ้ามันจุดไฟติดแล้วอ่ะมันก็จะยาวได้เลยคือแรกๆก,ก,ก็เป็นเรื่องปกติที่แรงจะต้องตกแรงไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยมี motivation นะครับแต่อยา่างน้อยให้ลงมือทํากันก่อนแล้วก็แรกๆมันอาจจะกลับมาแล้วรู้สึกแบบเล่นแล้วเจ็บบ่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับสมมติเราออกกำลังกาย ห้าวันต่อสัปดาห์ก็อาจจะมาเริ่ม3ามวันต่อสัปดาห์ก่อนค่อยๆเพิ่มวันขึ้นไปปีแรงก็ไม่ค่อยมีเล่นแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อกว่าจะรีคอฟเวอรี่ก็นานอย่างเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจก็ค่อยๆเพิ่มตารางการฝึกของตัวเองไปนั่นเองจริงๆผมมีโปรเจกต์อย่างหนึง่งอยากจะมาแชร์อยากจะทํามากเหมือนกันนะเป็น30วันชาเลนจ์เลยนะครับผมจะทําให้ดูตั้งแต่เดย์วันไปจนถึงเดย์สาเลยว่าผมทําอะไรบ้างแล้วก็มือใหม่ เอาไปทําตามได้เลยนะครับในการหนอนกายเนี่ยมันต่างกันที่น้ําหนักที่ใช้แค่นั้นเองนะครับท้ายฟอร์มทุกอย่างมันเหมือนกันตารางมือใหม่มือโปรเอามาใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ต่างกันที่มือโปร็าจะเล่นได้หนักกว่านะครับในอนาคตนะครับอยากให้ติดตามกันเรื่อยๆยังไงจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับเชื่อว่าช่วงนี้แต่ละคนหันมาเข้าฟิตเนสกันเป็นรูปแบบแล้วนะเหมือนฟิตเนสผมเองคนก็เริ่มมาเยอะมากแล้วนะครับดีกว่ายอยู่บ้านกลัวแต่ไม่กล้าออกไปไหนเลยผมมองว่าบางที ออกกำลังกายจริงๆมันเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปอู่แล้วสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้สาหรับมือใหม่เท่านี้แหละครับก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามผมนะครับ YouTube Facebook Instagram เนฟิตแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับลืยมยก